ตอนนี้ได้ สามสิบเอ็ด สัปดาห์แล้วค่ะท้องแฝดนะคะ แล้วก็อาทิตย์ที่ผ่านมาน้องดิ้นน้อยลงแต่ก็ดิ้นอยู่นะคะ กลัวน้องเสียชีวิตในครรภ์เพราะว่าเป็นเบาหวานใช่ไหมคะก็จริงๆแล้วค่ะถ้าในอายุครรภ์ที่ สามสิบเอ็ด สัปดาห์แล้วเป็นท้องแฝดเนี่ยหมอเชื่อว่านะหมอเชื่อว่าคุณแม่น่าจะพอจับสังเกตได้ว่าฝั่งไหนเป็นลูกคนไหนอ่าโดยปกติท้องแฝดเนี่ยเด็กจะอยู่ในลักษณะสองแบบก็คือแบบหนึ่งคือเป็นซ้ายกับขวานะคะอีกแบบหนึ่งคือเป็นบนกับล่างนะคะซึ่งการเคลื่อนไหวของเด็กแต่ละคนก็คือจะอยู่กันคนละตำแหน่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นค่ะถ้าหากว่าคุณแม่รู้สึกว่าน้องดิ้นน้อยลง สิ่งสำคัญคือคุณแม่จะต้องสังเกตการดิ้นของเด็กแยกคนนะคะต้องสังเกตการดิ้นของเด็กแยกคนเลยก็คืออย่างน้อยเด็กจะต้องดิ้นอย่างน้อยสี่ครั้งนะคะภายในครึ่งวันเพราะว่าในอายุครรภ์ที่มากขึ้นเนี่ยการดิ้นในแต่ละวันเนี่ยปริมาณการดิ้นนะจำนวนครั้งเนี่ยจะลดลงอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเด็กตัวโตขึ้นแต่พื้นที่ในท้องของเรามันมีเท่าเดิมเพราะฉะนั้นเขาก็จะเคลื่อนไหวได้แบบค่อนข้างจำกัดนะคะแล้วยิ่งเขาตัวโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยบางครั้งการเคลื่อนไหวของเขาด้วยความที่ที่มันแคบนะคะเขาอาจจะเคลื่อนไหวแต่ว่าแรงที่เคลื่อนไหวอ่ะมันทำได้น้อยเพราะว่าเขาไม่สามารถเหยียดแขนเหยียดขาได้แบบเป็นอิสระเหมือนตอนสมัยที่เขาตัวเล็กกว่านี้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นค่ะในอายุครรภ์ที่ยิ่งใกล้คลอดเนี่ยส่วนใหญ่นะคะการดิ้นของเด็กคือหนึ่งจะเบาลงอยู่แล้วนะคะสองคือเราจะรู้สึกว่าจำนวนการดิ้นต่อวันเนี่ยจะลดลงเราก็เลยจำเป็นจะต้องมีเกณฑ์ค่ะเพื่อที่จะบอกว่าแบบไหนคือถือว่าผิดปกตินะคะก็คือน้อยกว่าสิบครั้งในหนึ่งวันนะคะซึ่งหนึ่งวันเราคือนับตั้งแต่ตอนที่เราตื่นนอนจนกระทั่งก่อนที่เราจะเข้านอนเนี่ยเด็กจะต้องดิ้นอย่างน้อยสิบครั้งถ้าเกินสิบครั้งถือว่าปกตินะคะถึงมันจะน้อยกว่าเดิมที่เคยดิ้น ทีนี้ค่ะบางทีนะคะถ้าหากว่าเรามัวแต่จะสังเกตตั้งแต่ตอนตื่นนอนจนกระทั่งถึงก่อนเราจะนอนเนี่ยช่วงเวลามันนานเกินไปส่วนตัวหมอก็เลยจะชอบให้ดูแบ่งเป็นครึ่งเช้ากับครึ่งบ่ายแล้วก็ครึ่งเย็นนะคะครึ่งเช้าคืออะไรก็คือก่อนเที่ยงนะคะครึ่งบ่ายคือหลังเที่ยงจนกระทั่งถึงประมาณสักหกโมงเย็นนะคะครึ่งเย็นช่วงเย็นก็คือตั้งแต่หกโมงเย็นจนกระทั่งก่อนที่เราจะนอนนะคะการดิ้นของเด็กในแต่ละช่วงเนี่ยอย่างน้อยจะต้องดิ้นประมาณสี่ครั้งนะคะซึ่งการนับสี่ครั้งไม่ใช่หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะจะต้องเป็นการดิ้นดิ้นจนหยุดเขาก็คือนับเป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นค่ะในแต่ละช่วงวันเนี่ยถ้าหากว่าเด็กยังดิ้นเกินสี่ครั้งเกินสี่รอบอยู่เนี่ยเราก็ถือว่าเด็กยังโอเคนะยังปลอดภัยนะแต่เมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่เรารู้สึกว่าน้องเงียบไปเลยนะคะไม่ดิ้นภายในครึ่งวันนะคะหรือดิ้นแค่ครั้งเดียวภายในครึ่งวันแล้วคุณแม่กำลังกังวลว่าน้องกำลังขาดออกซิเจนในครรภ์ไหมหรือว่าเสียชีวิตไปแล้วหรือเปล่านะคะถามว่าถ้าเราอยู่บ้านเฉยๆเราจะรู้ไหมคะคือเราไม่มีทางรู้เลยนะคะเราจะรู้อย่างมั่นใจแน่ๆว่าลูกในท้องของเราอ่ะยังมีชีวิตไหมมีวิธีเดียวค่ะคุณแม่จะต้องรีบไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดนะคะเพื่อที่จะได้ได้รับการประเมินในเรื่องของการเต้นของหัวใจเด็กนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าไปเจอคุณหมอนะคะไม่ว่าจะเป็นคลินิกหรือโรงพยาบาลก็ตามนะคะที่มีอัลตราซาวด์เนี่ยก็สามารถที่จะอัลตราซาวด์ดู ได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ว่าสรุปน้องละน้องเนี่ยยังแข็งแรงดียังมีชีวิตดีไหมนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะในกรณีของคุณออมนะคะ ถ้าหากว่ากลัวว่าลูกนะคะ จะเสียชีวิตในครรภ์สิ่งที่เราจะต้องทำตอนนี้ค่ะ คือเราควรที่จะไปพบแพทย์นะคะ หรือไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดนะคะ เพื่อที่เราจะได้ประเมินว่าสรุปลูกของเรายังมีชีวิตอยู่ไหม เพราะว่าตัวหมอเองหมอก็ไม่สามารถที่จะตอบได้เหมือนกันนะคะ ว่าการที่เราไม่รู้สึกลูกดิ้นเนี่ยเด็กยังมีชีวิตหรือยังไม่มีชีวิต เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่จะบอกเราได้เลยว่าน้องยังปกติอยู่นะคะ ยังไงก็แนะนำให้รีบไปตรวจให้เร็วที่สุดที่เราสะดวกนะคะ ที่จะไปนะคะ อย่างน้อยคือหนึ่งเพื่อความสบายใจของเราและเราจะได้มั่นใจว่าน้องนะคะยังมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตกันแน่ จะได้รับการรักษาในขั้นตอนต่อไปนะคะ แต่ยังไงหมอก็ส่งกำลังใจนะคะ ให้น้องทั้งสองคนในท้องนะคะ ยังยังสุขภาพดีนะคะ ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ยังแข็งแรงอยู่นะ เพราะว่าบางครั้งก็มีเหมือนกันค่ะที่เด็กเขาอาจจะนอนหลับนะคะ ก็เลยทำให้เขาหยุดดิ้นไปเป็นระยะหนึ่งนะคะ ซึ่งถามว่าแล้วถ้าอย่างนั้นเราอยู่บ้าน แล้วเราจะมีวิธีไหนที่จะสามารถกระตุ้นให้เด็กในท้องเนี่ยมีการดิ้นเพิ่มขึ้นได้บ้างนะคะ วิธีที่ง่ายที่สุดอันแรกเลยก็คือการที่เราดื่มน้ำหวานนะคะ ดื่มน้ำหวานเข้าไปเนี่ยตัวเนี้ยอาการที่มีน้ำตาลในเลือดพุ่งเนี่ยมันจะไปกระตุ้นให้เด็กนะคะ มีการตอบสนองด้วยการดิ้นนะคะ อันนี้คือกระตุ้นได้ในบางคนนะ อันที่สองค่ะ คุณแม่ลองเปิดเพลงนะคะ เปิดเพลงที่เป็นแนว active นะคะ แนวที่เหมือนเป็นเพลงเต้นนะคะ เปิดแล้วเราก็เต้นไปด้วยเลยค่ะ อันเนี้ยคือเมื่อเราตื่นเมื่อเรา happy อะค่ะ หัวใจการเต้นของหัวใจเรามันจะเรียกว่าเร็วขึ้นนะคะ ตัวนี้มันจะสามารถไปกระตุ้นให้เด็ก ถ้าเด็กกำลังหลับอยู่นะ เด็กก็จะตื่นขึ้นมานะคะ แล้วก็มาเต้นกับเรานะคะ ก็อาจจะทำให้เรารู้สึกลูกดิ้นได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำง่ายๆสองอย่างในการที่เราจะลองทดสอบเองที่บ้านนะคะ ในกรณีที่เราสงสัยว่าเอ๊ะน้องไม่ดิ้นเนี่ยน้องหลับหรือว่าน้องเป็นอะไรกันแน่ก็ลองใช้สองวิธีนี้กระตุ้นดูก่อนนะคะ แล้วถ้าหากว่ากระตุ้นแล้วยัง ไม่มีการตอบสนองยังไงก็แนะนำให้ไปตรวจให้เร็วที่สุดกันแล้วกันนะคะ